เฮ้ย มาถ่ายเลยตอนนี้ ฮะ เดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าก่อน
ไม่ต้องล้างค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายต่อเลยหน้าแบบนี้เลยค่ะ
หน้าอย่างเงี้ยนะ แมวแมวลายลายอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซีเรียสค่ะถ่ายแบบนี้เลยค่ะ
เออเออเออเอาเอาไงก็เอาเว้ย ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สวัสดีค่ะ กลับพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมตอบคำถามอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ที่ทีมงานเตรียมมา ตอบอย่างด่วนๆภายในเวลา ห้า วินาที เรียกว่ามันคงไม่มีเวลาจะคิดกันเลยแหละค่ะ แค่ฟังประมวลผลอะไรเงี้ย ก็คงจะต้องฟังคำถามต่อไปแล้ว แล้วในสภาพแบบนี้นะคะ คือแมวแมวแบบนี้ก็โดนบังคับมาถ่ายแบบนี้อะค่ะ ก็คือถ้าใครนะคะ ติดตามมาดามแอนคลิปก่อนหน้าจะเห็นว่าอันนี้เป็นฝีมือพ่ออินในการแต่งหน้าแม่แอนนะคะ ในธีมวันคริสต์มาสของเขาก็ไหนๆก็ไหนๆละอะลุยเลยดีกว่าค่ะ เริ่มเลย
พร้อมนะคะทั้งหมดมีสิบห้าคำถามตอบนะคะ
สิบห้าเลยเหรอ
ใช่
โอ้ my god
ตอบภายในห้าวินะคะ
อ่ะ
สามสองหนึ่งเริ่มมาดามแอนชอบเพลงอะไรคะ
เพลง เพลงเบิร์ดเบิร์ด เพลงลิ้นกับฟัน
ถ้าให้บอกรักพ่ออินจะพูดว่า
รักที่รักมากจ้ะ
ถ้าน้องกายมีแฟนแต่เด็กจะทำไงคะ
ไม่ให้ครบ
พ่ออินมีเมียน้อยจะพูดว่า
โอ้ย ไปตายซะไป
น้องเกดเป็นลูกสาวที่
ที่น่ารักที่สุด
มาดามแอนรักใครที่สุดในครอบครัวคะ
รัก อินเกตกาย พ่อแม่ด้วย
มาดามแอนตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ต้องทำ
แปรงฟัน
ถ้ามาดามแอนว่างสิ่งแรกที่จะทำคือ
สิ่งแรกที่ทำนอน
มาดามแอนชอบหนังเรื่องอะไรมากที่สุด
โอ้ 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 Beauty and the Beast
ใครชอบลืมแปรงฟันในบ้านมากที่สุด
น้องกาย
ตั้งแต่ทำ YouTube มาชอบคลิปอะไรมากที่สุด
เฮ้อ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 หลายคลิปมากเลยอะจำไม่ถูก โอ้ย ไม่ทัน
ถ้าได้ห้าแสนซับจะทำอะไรคะ
ห้าแสนซับเหรอ จะรำแก้บน
พูดเลยนะ <laughs> พูดเลยนะ
จะรำแก้บน แล้วจะไปรำที่ไหนอะไม่เคยบนอะไรเลย เออ ซับมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ แต่ว่าให้น้องๆ หนูๆ เพื่อนๆ คุณแม่ คุณพ่อนะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เยอะๆนะคะ ขอขายของแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ เออ เดี๋ยวคงต้องไปบนก่อนเนาะ เพราะเรายังไม่เคยบนเลย จะไปแก้บนที่ไหน
ถ้าน้ำท่วมโลกสิ่งแรกที่มาดามแอนจะทำก่อนตายคือ
ฆ่าตัวตายเลย ไม่ต้องอยู่
มาดามแอนอยากบอกอะไรคนดูมากที่สุดคะ
love ทุกคนจ้า
คำถามสุดท้ายล่าสุดมาดามแอนเพิ่งทำอะไรมาคะ
แต่งหน้ามา อ่ะ เป็นไงบ้างคะ คือหลายๆคนนะก็ลองเขาเรียกไงอะตอบคำถามตามตามมาดามแอนไปดูแล้วกัน คือจริงๆคำตอบที่ตอบเนี่ย บางทีมันแบบ มันไม่ใช่อย่างคำถามแรก เพลงอะไรที่มาดามแอนชอบมากที่สุด มันคิดไม่ทันจริงๆ มันไม่มีเวลาให้คิด เราก็แบบ เฮ้ย นึกอะไรได้ตอบเลย ตอบเลยนะ ลิ้นกับฟัน นั่นแหละ คือแบบมันคิดอะไรไม่ถูก คิดไม่ออก ไม่มีเวลาคิดจริงๆนะ และไอ้ยิ่งแบบครบห้าแสนซับจะทำอะไร คือ ไม่รู้ว่าคิดจะทำอะไรเลยตอบรำแก้บน คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนมันอยู่ในใจ เอ๊ะ แล้วเราไปอยากแก้บนเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะ อยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้นะคะ ที่มาดามแอนแบบตอบแบบรั่วๆ ตอบแบบไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันไม่มีเวลาให้คิดจริงๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์คำถามไว้ใต้นี้นะคะ เดี๋ยวมาดามแอนจะมาตามเก็บคำถามแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปภาคต่อของการถามตอบภายใน ห้า วินาทีอีกต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็เชื่อว่าจะสร้างสีสันให้ทุกคนสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ขำกลิ้งไปกับมาดามแอนนะคะ พร้อมกับหน้าขำๆแบบนี้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์คำถามมา วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อื
ต่อไปแต่งหน้าอย่างนี้แล้วก็ลงไปเซเว่นนะคะ
ม โน ค่ะ